โอเค เราก็มาที่เกมนี้ครับ Quantum Break นะครับ Press Enter to play นะฮะแต่ผมซื้อจอยมาละ นะฮะ เราก็จะใช้จอยครับ ตอนนู้นผมเล่นก็เล่นไปนิดเดียวนะฮะไม่มีเวลาเล่นนะ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ continue เราไม่เอานะครับ เรา new game ไปเลยดีกว่า เพราะตอนนั้นก็เข้าไปนิดเดียวเหมือนกันนะฮะ เราก็ไม่ได้ไปต่อ ตาหมอเนี่ยเขาเหมือนเป็นดารานะช่วงยุคนั้นเขาแบบ มาแรงแล้วใช้แบบว่าเป็นเราไปที่ normal เลยนะ ก็ใช้ดาราโอ๊ย อะไรวะ save game start a new game start new game ไปเลยครับ ไปกันเลย Riverport University Experiment นะครับนี่การทดลองของ มหาลัย Riverport นะครับ Riverport University นะฮะ มาแล้ว Cinematic Scene นี่มันต้องมียุคนั้น ยุคนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่าครับ Number one killer is time นะครับ
The number one killer is time.
ก็คือ
It destroys us all.
นักฆ่าที่เจ๋งที่สุดก็คือเวลานะครับ ทำลายเราทุกอย่าง
This is what you need to know.
นี่สิ่งที่คุณ ต้องรู้นะ
Time broke. A growing fracture leading to the end of time.
เราว่าเวลาให้มันเติบโตขึ้นนะครับมันทำให้เกิดความแตก ของเวลา
We went after a device that could fix it.
แล้วถ้าเกิด มีเครื่องมือที่มันจะแบบ
Things turned ugly. Paul Serene was there to stop us.
ซ่อมมันได้อะ
He has superpowers.
มัน
Jack.
แบบไม่ดี
Him and me both.
เนี่ย แล้วมันก็ทำให้คนมีพลังพิเศษ นะครับ
We failed.
แล้วเราก็
Jack.
ล้มเหลวนะครับ
Worse,
พระเอกชื่อ Jack นะ Jack
time travel is involved.
Jack.
นี่ Time Travel มีส่วนด้วยนะ Jack
Going too fast for you?
ไอ้หมอนี่ชื่ออะไร เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปหามากัน
Okay. What do you want to cover first?
นี่ถามว่า
You tell me.
medical first
Let's start at the beginning.
อาจจะมีเสียงก๊อก แก๊กนะ
When you first arrived at Riverport University.
นี่ อ๋อมาเริ่มมันตั้งแต่แรกแล้วกัน ตอนที่คุณมาผมแบบสอบสวนนะ ตอนที่คุณมาถึงที่
I came back home to see my best friend, Paul Serene.
Riverport University นะฮะ
He wanted to show me what he'd been working on.
เนี่ยเขาบอกมาหาเพื่อนนะเขาบอกว่าจะ โชว์ให้เห็นว่าที่เขาทำงานอยู่อะไร
My brother Will was a scientist. He was also involved. Paul said it was world-changing.
แล้ว บอกเนี่ยมันการเปลี่ยนโลกเลยนะ เขาบอก
He was right.
ก็เขาพูดถูกนะ โอ้ ตกใจหมดเลย
Watch where you're going, man!
อ๋อ อ๋อเอาไปกินซะ นิ้วกลางไปกินซะ นี่พระเอกกูอยู่หลังรถนะฮะ อันนี้ผม
Riverport University.
อัพ โหลดช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าเลือกเกมอยู่มาจบ
Here we are.
Mark of Ninja ไปแล้วตอนแรกไม่ได้เลือกเพราะว่านึกว่า Mark of Ninja มันจะมีแบบ
Hey, thanks for the ride.
อันอื่นนะนี่ให้กำมือด้วยเล่นกลนะไม่ได้ใส่อะไรให้
No problem.
<laughs> ขอบคุณนะที่มาส่ง เรามาถึง University Riverport University
You'd been away for 6 years.
Paul and I had kept in touch, but,
บอกไม่ได้มาแบบ
well,
6 ปีแล้วนะ
not so much.
How did it make you feel?
I was just happy to see Paul.
แล้วทำให้รู้สึกไงฉันดีใจที่เห็นเจอพอนะครับนี่เขาบอกว่า W นะฮะนั่นคือถ้าเราใช้คีย์บอร์ดนะฮะอันนี้เราจะใช้มาเราใช้จอยนะฮะนี่ใช้จอยเรามีการสำรวจนิดนึงวันนี้เทปแรกอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็ เดินเล่นนะฮะนะครับเพราะว่าผมจะยังไม่เข้าไปเพราะถ้าเข้าไปมันจะยาวนะฮะ <laughs> คือเข้าไป
I guess I should go find Paul.
แหละ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาพอเจอตรงไหนนี่เขามีแผนที่ แล้วด้วย
Paul told me to meet him at the physics building.
เขาบอกให้ไปเจอที่ Physics Building นะครับPhysics Building อยู่ไหน แล้วมันเลื่อนไงเลื่อนไม่ได้ด้วยนะฮะไม่เห็นเมาส์ด้วยอ่ะเมาส์มาเก็บไว้นี่จุดสีแดงก็คือที่เราอยู่นะฮะนี่จุดสีแดงนี่จุดสีแดงที่เราอยู่ใช่ป่ะแล้ว Physics Building Physics Building อยู่ไหนอะ
I doubt he's out here. Better head into the campus.
ไอ้ดาว เขาบอกว่าอะไรบอกว่ามันน่าจะอยู่ข้างนอกนั่นแหละมันได้อยู่ข้างนอกหรอกมันต้องอยู่ในแคมปัสกูรู้แล้วไงกูอยากแบบอ่านป้ายไงอ่านป้ายเข้าใจป่ะPhysics Building ไม่มีครับมีแต่ View Corner อะไรเนี่ย Writer Saxon นะฮะช่างมันอ่านไม่ออกมันไม่ได้อ่านไม่ออกอะมันไม่มีครับ Physics Building ครับเป็นชื่อคนนะครับบอเดลอะไรเงี้ยออกมาก็ได้ฮะ Narrative Object นะครับนี่เขาบอกอะไร Local Narrative Object ก็คือเรื่องราวนะเป็นแบบว่าให้เราสามารถไปกดเพื่อ interact ได้เพื่อเราแบบพูดคุยหรือว่าดูว่าเฮ้ยเรื่องราวนี่เขาใส่อะไรไว้บ้างนะครับเราก็จะมาเล่นกันแบบไม่ได้เน้นจบนะ <laughs> คือไม่ได้เน้นจบนะครับก็คือเน้นแบบว่าให้คนสร้างเกมเขาภูมิใจนิดนึงนะฮะเขาอุตส่าห์ใส่ detail มาคือผมก็เคยคิดจะสร้างนะไอ้เกมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสร้างแอนิเมชันหรือว่า scene ที่เป็น 3D เนี่ยครับมันไม่ได้แบบว่าคือเนี้ยผมบอกว่าเขาใส่ detail มาดีมากนะดูดิคือตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> ถูกปะมันไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็ จริงๆไม่ต้องใส่มาได้ถูกไหมบางเกมนี่แบบเขาตัดเลยครับไม่ให้เดินไปครับใส่ไว้เป็นฉาก เฉยๆอันนี้เขายังให้เดินไปนะเขายังแบบว่ามีให้เรา ได้เดินสำรวจนะครับ ให้ใช้เวลากับเกมมากขึ้นนิดหนึ่ง <laughs> คือธรรมชาติของเกมตะลุยด่านนะครับแบบ ผมเรียกก็เกมตะลุยด่านแล้วกันเล่นเป็นด่านๆเนี่ยมี objective ชัดเจนนะครับ สายเกมที่เขาแบบเล่นกันแบบเป็นบ้าเป็นหลังนะครับ ก็เขาไม่ได้สนใจหรอกครับ ก็คือ ว่ามันจะมีอะไรอยู่ในเกมไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาก็คือแค่เล่นให้มันจบอ่ะ ใช่ป่ะ เนี่ยอะไร trash only แล้วคุยขยะได้ปะไม่มีกดไม่ได้ครับเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับเขาไม่ได้ใส่ใน narrative เอาไว้นะฮะ ตะลุงนี่ใครอ่ะนายเราเรียนเราใคร อ่ะ
Good morning.
Good morning โอ้
Yeah.
นายเป็นหนึ่งในดาราหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม หน้านายคุ้นๆนะ
Whatever you want. I don't have the time.
ไม่นายต้องการอะไรฉันไม่คุยกับนายไม่มีเวลา ไม่มีปุ่มมาด้วย อันนั้นยืนแบบท้าทาย ยืนท้าทายหน่อยนี่กูเตี้ยกว่าหน่อยเนี่ยทำไมมองหน้านี่กูก็มองหน้าเหมือนกันนี่เข้าไปใกล้หน่อย <laughs> NPC เขามีบทมาให้แค่นี้นะครับ นี่เราออกไปอ๋อนี่ครับก็จะเห็นว่า <laughs> เขาก็ปิดไว้นะครับมันอยากจะไปสำรวจอะไรเราเดินเข้าไปในมอสินี่ปิดประตูไม่ให้ไปนะ <laughs> กูสร้างฉากนี้มาให้มึงเดินก็บุญแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็ ยังไม่ได้คุยกับน้องเลยน้องเขาทำอะไรเมาเหรอเฮ้ยนายเมาเหรอ เฮ้ยนายเมาเหรอ
Rough night, huh?
รับนะเมื่อคืนหนักเลย
Oh, it's for
โอ้ใช่เลย what อ้าว
it's
พูดเลยเนี่ย
just whatever's don't even matter anymore. I'm
มันคงเมาแหละ
<clears throat>
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
yeah.
มันคงเมาจริงอะอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเคอันนี้เป็นฉากอะไรเอ้ยนี่แน่เลยนี่โอ้ โทรศัพท์
Oh,
Jack.
just got to the campus. Where are you?
ฉันเพิ่งมาถึงมหาลัย
God, it's good to hear your voice. When you hit the courtyard, look right, you'll see this fancy modern physics building with the lights on.
โอ้โอ้โอ้
I'll meet you inside there.
พูดเบาด้วยฟังภาษา
I am so looking forward to this, man.
You still haven't told me what this is.
I know. See you soon.
ยังไม่บอกอีกว่านั่นคืออะไร
Why 4 a.m.? Why not wait till morning?
อ๋อ 4 AM. ทำไม
Paul had always been a showman.
บอกว่าฉันมีอะไรโชว์ให้นายดูนะให้มาดูที่ 4 AM. พอลโทรมานะ อ่ะเราไม่ได้โฟกัสนะเราจะโฟกัสตรงนี้โอ้อะไรเนี่ย Protest filter hey you take action now นะครับทุกคน นะครับเราต้องทำแล้วเหมือนตอนนี้ที่แบบ นะ มันมี เลือกตั้งนะทุกคนต้องมีกิจกรรมเราต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงเอาไม่ใช่ครับเรา อันนี้ช่างมันนะมันเป็นเกมนะฮะมันเป็นเกม <laughs> Monad Solution นะครับ want to tear down the pride of Riverport Cities นะฮะเขาบอกว่าจะ Monad Solution เนี่ย Monad Solution น่าจะเป็นแบบบริษัทอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือว่า whatever นะบอกว่าต้องการที่จะแบบว่าทำลายความภาคภูมิใจของ Riverport City มหาวิทยาลัย Riverport เนี่ย ที่เป็นความสวยงามแล้วก็Hero Historic นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานและความสวยงามนะครับ ก็คือเจ้า Library Building Generation have studied in it นะครับก็คือเจ้าตึกเนี้ยมันเป็นตึกเหมือนห้องสมุดนะเขาจะทำทุบทิ้งว่างั้นเถอะแต่ว่าเนี่ย this is the part of our heritage but they don't care วันนี้น่าจะเป็นเด็กที่เขาทำโปสเตอร์มาประท้วงนะว่า แต่เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของมหาเราเลยนะเว้ย มันสวยนะเว้ย มันก็มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แต่พวกเขาไม่สนใจอ่ะ พวกเขาจะทุบทิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ Are you gonna put up with that? เราจะทนกับมันเหรอ Of course you ไม่ Of course you aren't นะครับ แน่นอนคุณไม่ทนไงนะ Are you going to take action? Of course you are. แล้วพวกนายต้องทำอะไรไหม ใช่พวกนายจะทำก็คือพาไปประท้วงนั่นเองนะฮะมันแบบว่าชวนประท้วงนะครับFirst of all, go online นะครับ use hashtag save the library and get loud นะฮะก็คือบอกว่าตอนแรกนะครับไปออนไลน์เลยครับโอ้ความจริงสมัยนั้นก็ยังไม่ค่อยมี แต่นี่ก็ถือว่าแบบ in trend นะฮะเพราะว่าเกมเก่าแล้วเหมือนกัน go online นะครับ แล้วก็ใช้ hashtag save the library นะครับเพื่อให้มันแบบว่ากระจายมันออกไปให้มันเป็นประเด็นสังคมถ้าเดี๋ยวนี้ใช้ได้นะ <laughs> The only way they will stop if they look bad enough doing it นะครับนี่คือทางเดียวที่ทำให้พวกมันเนี่ยหยุดนี่การทำเพราะว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์ของแบบภาพลักษณ์ของมันดูแย่นะฮะเออนี่เป็นทางเดียวนะครับ เราต้องช่วยกันหยุดด้วยวิธีนี้นะครับ อย่างที่สองครับ Secondly, join our protest at university on the October 8th นะครับอย่างที่สองครับก็คือมาร่วมกิจกรรมประท้วงนะครับที่มหาลัยนะครับก็คือมหาลัย Riverport เนี่ยนะครับในวันที่ 8 นะครับ October 8 นะครับนี่ตรงนี้ Let's show them there are still people left in Riverport who give a crap นะครับ ก็ แสดงให้เห็นว่ายังมีคนที่ไม่สนับสนุนเนี่ยสิ่งที่มันต้องการจะทำนะครับอ๋อนี่เขาบอก narrative นะครับ2/16อ๋อไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนี่เขาบอกอะไรเนี่ย conserve the library นะครับ hey you action นะครับอ๋อก็คือไอ้ x เมื่อพอเรากดนี้ x เมื่อกี้นะครับก็คือ hey you เนี่ยอันนี้มันก็จะแบบแต่มันจะไม่ได้รวมไอ้ conserve the library นะฮะก็คือจะเป็นแค่ตัวหัวกระดาษเนาะแล้วก็เนี่ยที่บอกว่าทำอะไรนะครับไหนๆเราก็จะยังไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะเอาเป็นว่าเราขอเก็บ story ก่อนนะฮะนี่
That's vaguely ominous.
Vague ominous เรายังไงแค่นี้แค่นี้เหรอ นายไม่ใช่ narrative object เหรอโอเคโอเค Join the protest นะครับ ก็คือเอาเป็นว่าตอนนี้มหาลัยเขากำลังจะมีประท้วงนะฮะ นี่ save แล้ว save แล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราผมว่าผมพอแค่นี้กันดีกว่าตอนนี้กี่โมงอะตี 4ใช่ไหมตี 4ดิเพราะฟ้ามันมืดใช่ไหมฟ้ามันมืดแล้วมัน 4 o'clock ใช่ไหม 4 o'clock นี่เลขเข็มสั้นอยู่เลข4นี้อ๋อตะกี้ที่เขาบอก 4 in the morning นะครับก็คือตอนนี้มัน 4 in the morning มันก็เลยไม่ค่อยมีคนมันมืดแล้วมันไม่ค่อยมีคนนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับผมเลือกแล้วผมใช้เกมนี้แหละนะครับความเร็วนี่ตาหมอนี่เห็นหน้าไว้นะฮะเดี๋ยวผมว่าเราเอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมนะฮะแล้วก็เรามาเล่นกันนะฮะก่อนหน้านี้ผมเล่นแล้วผมเข้าไปถึงตึก Physic แล้วฮะแล้วก็มันก็จะเล่นนานไปสักพักหมายถึงว่ามันแบบผมไม่แน่ใจมันไม่มีจุด save เลยแต่มันก็แบบต่อเนื่องนะผมก็อยากจะเล่นให้มันต่อเนื่องไปนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเอ้ยไอ้นี่เท่ว่ะนี่สีนี้อันเธอปึ๊บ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 นี่โอ้โหมีใบไม้ด้วย cinematic สุดๆนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราขอผมขอจบอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนโอ้นี่ถ้ากด select นะครับมีอะไรให้ด้วยนะเราต้องออกไง hold restart hold A to restart hold A โอเคออกไงอ๋อนี่กด start นะครับอ่ะโอเคก็มันก็จะมี checkpoint ด้วยนะครับแต่วันนี้เราไปแค่กันก่อนนะฮะเราก็จะมาเล่น Quantum Break นะครับกับ Quantum Break นะฮะเดี๋ยวเรา เริ่มต้นใหม่ครับ Quantum Break นะครับ วันนี้เป็นเดี๋ยวผมจะอัปโหลดช้ามา จริงคราวที่เราก็อัดมันมีหลายตอนนะครับของตัว Mark of Ninja อ่ะ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าเรา start Quantum Break กันเลย ใช่ออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะฮะโอเค